สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ3ตะโกสีสวยๆนะคะ สนใจอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร มาชมผ้ามือผืนแรกนะคะ วันนี้มีผ้า คลุมไหล่มาแจมนะคะ1ผืน คลุมไหล่นะคะ ช้างค่ะ ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอก ลายลูกแก้วมีหน้านางชายขลุ่ย เชิงช้างนะคะ มีฉัตรกับช้างแบบนี้ค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ สนใจนะคะ 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะโกลายโบราณนะคะ ใช้ผ้าด้านบนนะคะ เชิงบนค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ นี่ ลายแบบนี้ค่ะ ผืนนี้ลายสวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ3ตะกอ ลายโบราณสวยๆนะคะ 2,100 บาทค่ะ 2,100 บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลายเรียบหรูมากนะคะผืนนี้ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามสวยๆนะคะ แบบนี้เลย สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลายเดียวกันค่ะคนละสีท้องผ้าเป็นสี เขียวนะคะ เขียวขี้ม้าค่ะ เขียวเหนียวซับสวยๆนะคะนี่ค่ะ เขียวเหลืองตัดกันมากค่ะผืนนี้เป็น3ตะโกนะคะ ลายแบบนี้ค่ะท่านใดที่ชื่นชอบสีเขียวนะคะ สวยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ จะมองเป็นเชิงบนล่างก็ได้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบผ้าสีเขียวนะคะ3ตะกอผืนนี้เป็นลายโบราณค่ะ สนใจนะคะ 2,100 บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นานาจะมีเขียวมาแจมนะคะ ผ้า3ตะกอนะคะเราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วค่ะผืนต่อไปค่ะ3ตะกอเหยียบเหาะนะคะผืนนี้3ตะกอเหยียบเหาะ ชายผ้านะคะด้านบนค่ะนี่ ผืนนี้เป็น3ตะกอเหยียบเหาะเชิงล่างนะคะ3ตะกอเหยียบเหาะ นี่ค่ะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงนะคะ3ตะกอเหยียบเหาะค่ะท่านใดสนใจนะคะ 2,100 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีวันนี้ ราคาพิเศษนะคะเหยียบเหาะต้องสูงกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ให้ราคาเดียวกันค่ะ 2,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีผืนต่อไปค่ะ เขียวเหนียวซับอันนี้เขียวตองนะคะผืนนี้เขียวตอง3ตะโกเครือสมอค่ะ ผืนนี้เครือสมอนะคะ ท่านใดที่ชอบสีเขียวมาแล้วนะคะ เขียวเครือสมอค่ะ3ตะกอ เชิงล่างค่ะเชิงล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ3ตะโกเครือสมอค่ะ สนใจนะคะวันนี้ให้ราคาเดียวกันค่ะ 2,100 บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี เครือสมอราคานี้ไม่ค่อยมีนะคะ เครือสมอก็เหยียบเหาะคือราคาพิเศษกว่านะคะ พิเศษกว่า3ตะโกธรรมดาค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะอย่าลืมค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลายเกล็ดเต่านะคะ3ตะโกนะคะเป็น3ตะโกทอสอดไหมคั่วผางกระรอกผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วอันนี้ผ้าเกรดพิเศษนะคะ เป็นผ้า3ตะโกทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ นี่ ลายเกล็ดเต่าสวยๆเลยค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ นี่ผืนนี้สวยมากๆเลยค่ะอาบน้ำยาแล้ว3ตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว 2,600 บาทค่ะ 2,600 บาท ส่งฟรีค่ะผืนนี้เย็บริมอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะรอส่งเลยค่ะ 2,600 บาทค่ะ ผืนนี้สวยมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วผืนนี้เป็นผ้าหลุดจองนะคะคือลูกค้าเปลี่ยนไปเป็นอีกผืนหนึ่งนะคะที่ ที่สวยกว่านี้ <laughs> คนละแบบค่ะ เป็นผ้ายกดอกนะคะ ลูกค้าเอาผ้าเปลี่ยนเป็นยกดอกลีลาวดีไปนะคะผืนนี้ก็เลยยังอยู่นะคะ สนใจอย่าลืมทักมาค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ